นิยายไปสร้างฟาร์มอีกโลกกันเถอะตอนที่ 75 ตอน level up มาร์คกำลังซุ่มเงียบอยู่ในป่า ซึ่งป่านี้มันขนาดใหญ่ไม่มากนัก และส่วนใหญ่จะมีเพียงแค่พุ่มไม้ แต่เพราะว่าพุ่มไม้เหล่านี้นั้นโตจนสูงและแน่นหนา จนมันกลายเป็นสถานที่สำหรับซ่อนตัวชั้นดี มาร์คเพอร์เซลนั้นถูกฝึกให้เป็นนักฆ่า วิธีการฝึกสำหรับพวกเขาแล้วนั้นไม่เหมือนกับนักรบทั่วไป เพราะพวกเขานั้นเน้นเรื่องการย่องเบา การปลอมตัว และการลอบสังหารนี้คือทางเลือกการฝึกสำหรับตระกูลใหญ่ให้กับคนที่ไม่กลัวตาย ซึ่งงานที่ตระกูลได้มอบ หมายที่ง่ายดายแก่เขา ซึ่งก็คือการสังเกตการณ์ภูเขาหิน เพราะว่ามีข่าวลือว่านักเวทมนต์ดำเจ้าไห่ที่เลื่องลือนั้น ถูกซื้อโดยนักเวทคนนี้ และตระกูลเอง ก็ต้องการที่จะรู้ว่าเจ้าไห่นั้นมาที่นี่ทำไม มาร์คนั้นอยู่ระหว่างทางขึ้นไปยังภูเขา ซึ่งทำให้เขาเห็นกองหินที่กระจัดกระจายทั่วไป แม้ว่าเขานั้นจะไม่เห็นสถานการณ์ในคฤหาสน์ แต่พื้นที่โดยรอบนั้นไม่อาจเล็ดลอดสายตาของเขาไปได้ ซึ่งแม้ว่าเขา อยากจะเห็นสถานการณ์ในคฤหาสน์ก็ไม่อาจจะทำได้ เพราะมีหมอกดำปกคลุมไว้อยู่ ซึ่งเขารู้ชัดเจนเลยว่านี่ไม่ใช่หมอกปกติที่อยู่รอบภูเขาหินนี้ แต่มันถูกสร้างมาจากนักเวทมนต์ดำ ซึ่งภายในหมอกดำนั้นเขาก็เห็นอันเด็ดมากมายที่เดินไปรอบภูเขาอยู่ ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่และสีเขียวเข้มพร้อมกับดวงตาไฟสีแดง แม้ว่ามาร์คจะเป็นนักฆ่ามืออาชีพ แต่เขานั้นก็กลับรู้สึกกลัวขึ้นมา มันเป็นเพราะว่าอันเด็ดเหล่านี้ จึงทำให้มาร์คนั้นไม่กล้าเข้าไปสำรวจใกล้ๆ แม้ว่าเขานั้นจะเก่งในเรื่องของการซ่อนตัว แต่เขาก็เกรงว่าอันเด็ดเหล่านี้อาจจะสัมผัสได้ถึงตัวตนของเขา แม้ว่าพวกมันจะไม่เห็นเขาก็ตาม เพราะทุกคนในทวีปรู้ดีว่าอันเด็ดนั้นต้องการเนื้อสดๆของสิ่งมีชีวิต ดังนั้นตราบใดที่คุณเป็นสิ่งมีชีวิต คุณก็ไม่อาจที่จะหลอกพวกอันเด็ดเหล่านี้ได้ มาร์คนั้นอยากที่จะรู้สถานการณ์ของคนบนภูเขา แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ และทำได้เพียงแค่รออยู่ที่นี่ เจ้าไห่นั้นไม่สามารถที่จะใช้เวทมนต์ดำได้ ซึ่งหมอกดำนี้เป็นเวทมนต์ของดรัง การที่มีพวกของดังมานั้นทำให้เจ้าไห่นั้นมั่นใจมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เจ้าไห่ให้ชื่อภูเขาลูกนี้ว่า หมู่บ้านภูเขาหินฟ้า ซึ่งพวกทาสก็ถูกปล่อยออกมาจากมิติ และกำลังยุ่งอยู่กับการทำความสะอาดคฤหาสน์ด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ที่นี่นั้นไม่เหมือนกับภูเขาเหล็ก ซึ่งแทบจะไม่มีต้นไม้และทำเหมืองหินได้ยาก เพราะภูเขาเหล่านั้นถูกขุดไปแล้วโดยคนแคระ ซึ่งถ้าหากทำอะไรซุ่มซ่ามก็อาจจะทำให้เหมืองถล่มได้ แต่ภูเขานี้ต่างกันออกไป ภูเขาแห่งนี้เต็มไปด้วยหินฟ้าที่พวกเขานั้นสามารถใช้ได้ แต่ยังมีภูเขารอบๆที่เต็มไปด้วยป่าไม้ ถ้าหากว่ามันไม่ใช่สมบัติของคนอื่นๆ พวกเขาก็สามารถที่จะตัดต้นไม้เหล่านี้มาใช้ได้ ดังนั้นตอนนี้พวกเขาก็สามารถวางใจได้ เพราะมีวัสดุมากพอที่จะสร้างเครื่องมือต่างๆ อย่างไรก็ตาม เจ้าไห่ก็ยังไม่ส่งคนไปยังภูเขารอบๆ เพื่อตัดต้นไม้ในทันที เพราะอย่างไรแล้วต้นไม้เหล่านี้ก็ไม่สามารถหนีไปไหนได้ ตอนนี้เขาให้อันเด็ดนั้นรวบรวมหินและขนมันกลับมายังคฤหาสน์ และให้แอนและทาสคนอื่นๆใช้มัน ซึ่งทำให้พวกเขานั้นทำหินโม่ได้หลายแผ่น แต่ว่าเจ้าไห่ก็คิดว่ามันยังไม่เพียงพอ พวกเขานั้นมีข้าวโพดจำนวนมาก และมีแผ่นโม่เพียงไม่กี่แผ่น และยังมีอุปกรณ์อีกหลายอย่างที่ต้องสร้าง ซึ่งเจ้าไห่ก็ไม่คิดว่าเมื่อพวกเขามาถึงภูเขาหินนี้แล้ว จะมีคนมาคอยจับตาพวกเขาทันที แต่เขาก็ไม่สนใจเรื่องนี้ เพราะเขานั้นชินกับเรื่องเหล่านี้แล้ว เมอรินนั้นแนะนำว่าให้ใช้หมอกแห่งความมืดปกคลุมคฤหาสน์ไว้ เพราะอย่าลืมว่าตัวตนของเจ้าไห่คือนักเวทแห่งความมืด จึงต้องทำให้คนอื่นๆรู้สึกถึงความลึกลับ คฤหาสน์นั้นไม่ใหญ่มาก ด้วยจำนวนคนกว่า100คน พวกเขาก็ใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งวันในการทำความสะอาดจนเสร็จ เมื่อพวกเขานั้นทำเสร็จแล้ว เจ้าไห่ก็เลือกห้องสำหรับเขา ซึ่งเจ้าของเดิมนั้นก็นับว่าฉลาดมาก เพราะเขาได้สร้างคฤหาสน์ที่มีน้ำพุร้อนผ่านเข้ามาในห้อง จนสร้างเป็นบ่อน้ำร้อนภายใน ซึ่งเป็นห้องที่เจ้าไห่นั้นเลือกเอง ซึ่งแหล่งน้ำเดียวของภูเขาหินลูกนี้คือบ่อน้ำพุร้อน เจ้าของเดิมนั้นจึงวางแผนต่างๆมากมาย เพื่อที่จะแบ่งน้ำออกเป็นหลายๆส่วน ซึ่งมีไว้สำหรับอาบน้ำ สำหรับดื่ม และสุดท้ายนั้น มีไว้สำหรับเลี้ยงปลา แม้ว่ารูปร่างของคฤหาสน์นั้นจะไม่ได้ดูดีมาก แต่ภายในนั้นถูกออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีความสามารถ เนื่องจากทุกคนนั้นกำลังยุ่ง เจ้าไห่จึงไม่มีเวลาในการแช่น้ำร้อน ซึ่งทำให้เขานั้นต้องรอจนถึงตอนเย็น ซึ่งหลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้ว เจ้าไห่ก็กลับไปยังห้องของเขา และถอดเสื้อคลุมนักเวทมนต์ดำออกก่อนจะแช่น้ำร้อน ทั้งคฤหาสน์นั้นจะมีห้องของเขานั้นใหญ่ที่สุด และมีบ่อน้ำร้อนที่ใหญ่ที่สุดกว่า10ตารางเมตร เพราะห้องอื่นๆนั้น เป็นเพียงแค่บ่อเล็กๆที่ยาว2เมตรและกว้าง1เมตรเท่านั้น แต่คฤหาสน์นี้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างดี ซึ่งทุกๆห้องนอนก็จะมีบ่อน้ำร้อนเป็นของตัวเอง ซึ่งมันพิเศษมาก และมีการระบายน้ำที่ยอดเยี่ยม ซึ่งถ้าหากเขานั้นอาบน้ำเสร็จแล้ว ก็แค่ดึงจุกออก ก็ทำให้น้ำนั้นระบายออกไป ซึ่งนอกจากจะสะดวกสบายแล้วยังสะอาดอีกด้วย เจ้าไห่ที่แช่อยู่ในบ่อนั้นก็ถอนหายใจด้วยความรู้สึกสบาย เขานั้นไม่รู้ว่าครั้งสุดท้ายที่อาบน้ำนั้นคือเมื่อไหร่ ในแดนทมิฬนั้นเขามีของจำกัด ซึ่งทำให้เขาทำความสะอาดได้โดยเพียงแค่การเช็ดตัว ซึ่งมันไม่สบายเท่ากับการอาบน้ำ แต่ตอนนี้เขาก็มีโอกาสนั้นในที่สุด เจ้าไห่ที่กำลังตีน้ำอยู่นั้นก็พูดขึ้นมาว่า โอ้ มันช่างสบายจริงๆที่ได้อาบน้ำอุ่นเช่นนี้ อยากรู้จริงๆว่าจะเป็นยังไง ถ้าเอาน้ำนี้เข้าไปในมิตินะ ลองตรวจสอบคุณภาพน้ำสักหน่อยดีไหม จากนั้นเขาก็เปิดประตูมิติขึ้นมา ก่อนที่น้ำนั้นจะเข้าไปในประตูมิติก่อนจะปิดลง โชคดีที่วันนี้พวกทาสนั้นหลับอยู่ข้างนอกมิติ ไม่งั้นแล้วเจ้าไห่ก็คงทำให้พวกเขานั้นตื่นขึ้นมา เมื่อน้ำร้อนเข้าไปในมิติ ก็มีเสียงแจ้งเตือนขึ้นมาว่า น้ำร้อนคุณภาพชั้นยอดประกอบไปด้วยแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่างๆ ทำการแยกแร่ธาตุที่มีประโยชน์ น้ำ special ได้ทำการปรับปรุง level up เป็นระดับ 6 มิติได้ทำตามเงื่อนไขครบแล้ว ทำการเพิ่มบ่อน้ำพุร้อน คุณจะได้รับของรางวัลเป็นถุงของเมล็ดบรอกโคลี1ถุง และพื้นที่ในการเพาะปลูก2หมู่ เจ้าไห่นั้นตัวแข็งทื่อไปสักครู่ เขานั้นรู้ว่ามันจะต้องเกิดอะไรขึ้นบางอย่างเมื่อใส่น้ำพุร้อนเข้าไปในมิติ เหมือนกับตอนที่ใส่น้ำทะเลสาบใต้ดินเข้าไป แต่เขาก็ไม่คิดว่ามันจะดีเช่นนี้ เมื่อกี้มันมีเสียงแจ้งเตือนเรื่องบ่อน้ำพุร้อนด้วยนี่ นั่นหมายความว่าอย่างไร เจ้าไห่ไม่รอช้า เขาเข้าไปในมิติด้วยร่างกายที่เปลือยเปล่านั้น เจ้าไห่ก็พบว่ามิตินั้นเปลี่ยนไป เพราะนอกจากจะมีบ่อน้ำ special ที่หน้ากระท่อมของเขาแล้วนั้น มันยังมีบ่อน้ำพุร้อนที่มีไออุ่นออกมา ซึ่งดูเหมือนว่ามันมีอุณหภูมิที่ไม่น้อยเลย โชคดีที่ไม่มีใครอยู่ในมิติ เพราะเจ้าไห่นั้นไม่ได้ใส่อะไรอยู่เลยก่อนที่เขาจะวิ่งไปยังบ่อน้ำพุร้อน มันเป็นบ่อน้ำพุที่น่าสนใจ แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะสัมผัสมัน ด้วยไออุ่นที่ปล่อยออกมา เขานั้นกลัวว่าน้ำนั้นจะมีอุณหภูมิที่สูงมาก ซึ่งอาจจะสูงถึง 80 องศา ด้วยอุณหภูมิที่สูงเช่นนี้ มันอาจจะต้มไข่ได้เลย ดังนั้นเจ้าไห่จึงไม่กล้าที่จะจุ่มมือลงไปในน้ำ ซึ่งถ้าหากเขานั้นต้องการที่จะแช่น้ำร้อนแล้ว เขาก็ยังกลับไปยังที่ห้องพักของเขา ก่อนที่จะมองไปรอบๆมิติ เพื่อดูว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปอีกไหม ซึ่งก็ดูเหมือนว่าต้นน้ำมันนั้นจะเติบโตอย่างดี และข้าวโพดที่น่ากิน ซึ่งเขาอาจจะสามารถเก็บเกี่ยวมันได้ในวันพรุ่งนี้ เจ้าไห่ก็ออกไปจากมิติกลับไปยังห้องของเขา ก่อนจะแช่ในบ่อน้ำร้อนและคำนวณเลขด้วยมือ ตอนนี้เขามีหัวไชเท้า 120,000 กิโลกรัม พร้อมด้วยผลต้นน้ำมันรอบที่ 11 ซึ่งจะทำให้เขานั้นมีผลน้ำมันประมาณ 2.5 ล้านกิโลกรัม พร้อมกับข้าวโพดกว่า 150,000 กิโลกรัม ซึ่งนอกจากนี้แล้ว เขาก็หยุดที่จะปลูกข้าวโพดเพิ่ม และเริ่มปลูกข้าว กะหล่ำปีและมะเขือแทนด้วย ซึ่งทำให้เขานั้นมี 1,600 กิโลกรัม มีมะเขือ 10,000 กิโลกรัม และมีกะหล่ำปี 10,000 กิโลกรัม พร้อมกับเงินในมิติ 600 เหรียญทอง พร้อมด้วยถุงเมล็ดผักบรอกโคลี ซึ่งเมล็ดพันธุ์พืชที่เหลือนั้นก็เป็นเมล็ดล่า ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่เจ้าไห่มีทั้งหมดในตอนนี้